ไปติดตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อค่ะ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลนะคะ เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ ก็จะมานำหลักธรรมคำสอนการปฏิบัติของศาสนาคริสต์นะคะ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ไปรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจบลงที่พระอาณาจักรสวรรค์นั้นน่ะน่ารัก และก็น่าชื่นชมดุจไข่มุกเม็ดงาม เป็นข้อคิดบทเรียนแรกที่พระเยซูเจ้าประทานให้แก่เรา มาในวันนี้ บทเรียนที่สองที่เราได้รับจากเรื่องไข่มุกก็คือ สิ่งล้ำค่าที่สุดมีเพียงสิ่งเดียว เช่นเดียวกับไข่มุก ซึ่งแม้จะมีจำนวนไข่มุกมากมาย แต่ก็มีเพียงเม็ดเดียวที่ล้ำค่าที่สุด เป็นจริงทีเดียวครับท่านผู้ฟัง หากเราพิจารณาแล้วเราจะเห็นว่าในโลกนี้มีมากมายหลายสิ่งที่นำความสุขและความชื่นชมยินดีมาสู่จิตใจของเรา บางคนมีความสุขกับการศึกษาเล่าเรียน บางคนสุขอยู่กับการไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง จับจ่ายซื้อของที่เราชอบใจ บางคนสุขอยู่กับเสียงเพลง หรือสุขกับการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ใช่ครับ ถูกแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้น่าชื่นชม ดุจไข่มุกล้ำค่า แต่ความสุขเหล่านั้นน่ะ มันเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วยาม เป็นความสุขที่ไม่ถาวร แต่มีไข่มุกเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นที่ล้ำค่า ที่เราจะต้องหาให้พบ เช่นเดียวกับขุมทรัพย์ที่เราสามารถพบได้ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ประจำวัน อย่างเช่นพ่อค้าก็พบไข่มุกล้ำค่าได้ ระหว่างประกอบอาชีพค้าขายตามปกติของเขา ต่างกันก็เพียงแต่ว่าพ่อค้าตั้งใจแสวงหาไข่มุก ไม่ใช่ค้นพบโดยบังเอิญ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องตั้งใจ แสวงหาความสุขล้ำค่า เป็นความสุขถาวรที่สุดในชีวิตของเราให้เจอ และนำ ทุกวิถีทาง เพื่อที่จะครอบครอง ความสุขถาวรนี้ไว้ให้ได้ ต่อไปเลยนะครับ พระเยซูเจ้ายังตรัสเป็นอุปมาอีกว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้อีกกับอวน ที่หย่อนลงในทะเล ติดปลาทุกชนิด เมื่ออวนเต็มแล้วชาวประมงจะลากขึ้นฝั่ง นั่งลงเลือกปลาดีใส่ตะกร้า ส่วนปลาเลวก็โยนทิ้งไป เมื่อถึงเวลาสิ้นโลกก็จะเป็นเช่นนี้ เมื่อถึงคราวสิ้นโลกทูตสวรรค์จะมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรม ทิ้งคนชั่ว ลงในขุมไฟ ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญ และขบฟันด้วยความขุ่นเคือง อุปมานี้พระเยซูเจ้าทรงนำเรื่องอวน มาพูดกับชาวประมง ประหนึ่งพระองค์ต้องการจะถามผู้ฟังว่า ไหนดูซิว่า งานประจำวันของท่าน จะบอกอะไรเกี่ยวกับสวรรค์ได้บ้าง และเช่นเดียวกันคำถามนี้ ก็ถามเราแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันว่า หน้าที่การงานของเราอาชีพการงานของเรา บอกอะไรเกี่ยวกับเมืองสวรรค์ได้บ้างทำอย่างไรเพื่อที่จะได้อาณาจักรสวรรค์มาครอบครองได้ผ่านทางหน้าที่การงานของเรา เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดนะครับเกี่ยวกับอาชีพประมงในปาเลสไตน์ ชาวประมง นิยมจับปลาด้วยการเหวี่ยงแห และลากอวน การลากอวน คือสิ่งที่อุปมาเรื่องนี้กล่าวถึง บทเรียนที่ได้คือ หนึ่ง อาณาจักรสวรรค์ต้อนรับทุกคน เหมือนอวน ที่กวาดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาโดยไม่มีการแยกแยะ ทั้งปลาดีมีราคาปลาไร้ค่า หรือแม้แต่ขยะทะเล ก็ไม่วายถูกรวมเข้ามาในอวน เช่นเดียวกับอาณาจักรสวรรค์ ที่เปิดประตูต้อนรับทุกคนไม่ว่าดีหรือเลว มีคุณค่าหรือไร้ราคาเพียงใดก็ตาม นั่นคือสวรรค์มีที่สำหรับทุกคนแต่ แต่ครับพี่น้องท่านผู้ฟัง แต่แต่ละคนจะเข้าไปครอบครองได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับตัวเอง จะรักษาสิทธิ์ หรือสละสิทธิ์ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ และการดำเนินชีวิตตามการตัดสินใจของเรานั้นอย่างอิสระ พระเป็นเจ้าบังคับเราไม่ได้ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง อ่านแล้วก็รู้สึกได้ข้อคิดที่ดี คือเรื่อง อยากให้ส่วนไหนของท่านไปสวรรค์ลองฟังดูนะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งได้ไปสวรรค์ ในขณะที่เขาเข้าไปในสวรรค์ เขาก็พบลิ้นชักสองอันวางอยู่ เขาเปิดลิ้นชักแรก ก็พบชิ้นเนื้อที่มีลักษณะคล้ายหูของคน มากมาย เขาถามทูตสวรรค์ว่ามันคืออะไร ทูตสวรรค์ก็ตอบว่า มันคือหู หูของคนที่ได้ยินเรื่องราวของความดีมากมาย แต่ไม่ได้กระทำความดีนั้น เมื่อเขาตายจึงมีแต่เพียงหูของเขาที่ได้เข้าสวรรค์ เขาเปิดอีกลิ้นชักหนึ่ง ก็พบชิ้นเนื้ออีกมากมายเช่นเดียวกัน ชิ้นเนื้อเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายลิ้นของคน เขาถามทูตสวรรค์ว่ามันคืออะไร ทูตสวรรค์ก็ตอบว่า มันคือลิ้นของคนที่พูด ถึงแต่สิ่งที่ดีๆมากมาย แต่ไม่เคยปฏิบัติตามสิ่งที่เขาพูด เมื่อเขาตายจึงมีแต่เพียงลิ้นของเขานั้นที่ได้เข้าสวรรค์ เป็นข้อคิดที่ดีทีเดียวครับท่านผู้ฟังครับ เราต้องเข้าสวรรค์ด้วยลักษณะกายทั้งครบ นั่นคือตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า อวัยวะทุกส่วนของเราต้องเข้าในสวรรค์ให้หมด คิดดี พูดสิ่งที่ดี ฟังสิ่งที่ดี และปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆเหล่านั้นด้วย นั่นแหละ เราก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจดี ดังนั้นทั้งกายและใจของเราจะได้เข้าอยู่ในสวรรค์ เป็นการทำความดีที่สมบูรณ์ อย่าเข้าสวรรค์เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเท่านั้นนะครับ และเมื่ออาณาจักรสวรรค์เปิดประตูต้อนรับทุกคนแล้ว เราก็ต้องต้อนรับทุกคนด้วย คือเราไม่มีหน้าที่แยกแยะว่าใครดีใครเลว เพราะพระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อย่าตัดสินเขา และท่านจะไม่ถูกพระเจ้าตัดสิน อย่างมาตรฐานหรือทนานที่ท่านตวงหรือตัดสินต่อผู้อื่น ครับ ก็เป็นบทเรียนแรกนะครับในเรื่องของอวน ส่งต่อสู่บทเรียนที่สองเลยครับ คือมั่นใจได้เลยว่ามีการตัดสินแน่นอน ดังเช่นอวน แม้อวนจะกวาดทุกสิ่งโดยไม่เลือก แต่เมื่ออวนเต็มชาวประมงจะลากขึ้นฝั่ง แล้วนั่งลงเลือกปลาดีใส่ตะกร้า ส่วนปลาเลวก็โยนทิ้งไป แปลว่าอะไร แปลว่าการตัดสินแยกแยะคนดีออกจากคนเลว จะเกิดขึ้นแน่นอนโดยทูตสวรรค์ ซึ่งจะเป็นผู้แยกแยะเมื่อถึงเวลานั้น หน้าที่ของเราจึงได้แก่การพยายาม และการรวบรวม ทุกคน เข้ามาในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนการตัดสินนั้นเป็นหน้าที่ของพระเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของเรา เมื่อบรรดาศิษย์ เข้าใจคำสอนเรื่องอาณาจักรสวรรค์แล้วพระเยซูเจ้าทรงสรุปว่า ดังนั้นธรรมจารย์ทุกคนที่มาเป็นศิษย์แห่งอาณาจักรสวรรค์ ก็เหมือนกับเจ้าบ้านที่นำทั้งของใหม่และของเก่าออกจากคลังของตน การที่พระองค์ตรัสเช่นนี้ ราวกับพระองค์ทรงประสงค์จะสื่อถึงธรรมจารย์ ที่หันมาเป็นศิษย์ของพระองค์ธรรมจารย์คือใครครับเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ ธรรมจารย์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจารย์กฎหมาย หรือนักกฎหมาย บทบาทของธรรมจารย์ก็คืออธิบายความหมายของพระคัมภีร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมบัญญัติของโมเสส เพื่อกำหนดข้อปฏิบัติสำหรับชีวิตประจำวันของชาวยิว บทบาทนี้ทำให้พวกธรรมจารย์ได้รับเกียรติและมีอิทธิพลมากในหมู่ประชาชนเป็นที่ยอมรับนับถือของประชาชน ธรรมจารย์ส่วนใหญ่มาจากชาวฟาริสี ชาวฟาริสีมีโอกาสครั้งต่อไปพ่อจะอธิบายนะครับชาวฟาริสีเป็นใครนะครับเป็นอย่างไร ธรรมจารย์ส่วนใหญ่ ก็เป็นชาวฟาริสี แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ธรรมจารย์พร้อมกับบรรดาหัวหน้าสมณะและบรรดาผู้อาวุโส ก็ก็จะรวมกันเป็นสภาสูงสุดของชาวยิวหรือที่เรียกว่าสภาซันเฮดรินนะครับหากว่าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะได้ยินคำว่าสภาซันเฮดรินก็คือบรรดาธรรมจารย์บรรดาหัวหน้าสมณะและบรรดาผู้อาวุโสรวมกันเป็นสภาสูงสุด พระเยซูเจ้าตรัสถึงพวกธรรมจารย์เหล่านี้ว่า พวกท่านมีพื้นฐานที่ดี จากการทุ่มเทชีวิตศึกษาธรรมบัญญัติ และคำสอนของบรรดาประกาศกในอดีต เมื่อได้ฟังคำสอนของเรา ท่าน ไม่เพียงรู้ สิ่งที่เคยรู้เท่านั้น แต่ยังรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้อีกด้วย นะครับนี่คือพระองค์ตรัสถึง บรรดาธรรมจารย์บางคนที่ ติดตาม ที่มา เชื่อในพระเยซู และ การที่พระเยซูเจ้าตรัสถึงพวกธรรมจารย์เหล่านั้น พระองค์ยังบอก กับพวกเราเป็นนัยยะนั้นอีกด้วย นั่นคือพระองค์ ไม่ทรงประสงค์ให้เราละทิ้งความรู้ความสามารถหรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมา ซึ่งเป็นคลังสมบัติเก่าของเรา แต่ทรงประสงค์ให้เราใช้สิ่งเหล่านี้ ภายใต้จุดหมายใหม่ แรงจูงใจใหม่ และความหมายใหม่ นั่นคือหากเราเป็นนักวิชาการ ก็ขอให้ใช้ความรู้เพื่อนำผู้อื่นมาสู่ความจริง หากเป็นนักธุรกิจ ก็ขอให้ทำธุรกิจอย่างยุติธรรม โปร่งใสไม่เอาเปรียบใคร และหรืออาชีพอื่นๆ ทำอย่างซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่มีจริยธรรมมีจรรยาบรรณ เพื่อ เมื่อได้กระทำดังนี้แล้วเนี่ย นั่นแสดงว่า ของเก่าที่มีอยู่ ก็ยังคงเป็นสมบัติที่ทรงคุณค่า ควรแก่การที่จะนำออกมาจากคลังต่อยอด มาสู่สมบัติใหม่ คำสอนใหม่ ความคิดใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เกิดเป็นผลแห่งการดำเนินชีวิตที่ไม่มีที่ติ มีประโยชน์มากครับท่านผู้ฟังเป็นเป็นคำสอนที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ในทุกๆอาชีพและในทุกๆบุคคลเลยทีเดียว และสุดท้าย อย่าลืมว่าพระเยซูเจ้า มิได้เสด็จมาเพื่อทำให้ชีวิตของเราว่างเปล่านะครับ แต่พระองค์เสด็จมาเพื่อทำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมและเต็มเปี่ยมอย่างสมบูรณ์ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้ามาเติมเต็มในส่วนที่ชีวิตของเราขาดหายไปให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นให้ดีพร้อมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญอาเมน